ขอกราบสวัสดีและสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนสุหมองสุบอนบ่ว่าพังไทยและพังลาวเพาะก็ส่องแม่บ่าวลุงมื้อนี้ แม่บ่าวลุงมา ฮดสวน แต่บ่ได้ถ่ายให้ป้าลุงดู บ่บ่มีมือกล้องบ่าวลุงบ่อยู่มื้อนี้ มาฮดสวน อ่างามเลยเด้อมักพริกมักเล่น กำลังติด จะเอาผุนเอาพุยใส่แล้วบาดนี้ สวนผัก มาบ้านหลังสีเขียวคือเก่า เอาผุนมาใส่ มักเล่นมักพริกก่อนบาด เอาน้ำกัน นั่น เริ่มเขียด <laughs> อืม ปลาสละ นี่คือแห้งแห้งไปบ่ แม่น สวนใช่วะ เนี่ยเนาะ สวนพุ่นเจ้าพุ่นไปใส่มักนะ มันติดเลย เล่นมัก
มันเรื่องที่ใส่อยู่เอียง
พริกนะ
ใส่ยำเลยหรือเปล่า
ฮะ
ใส่ยำเลยหรือเปล่า
ใส่ย่ำนี่แล้วมัน
สบายดีพี่น้อง
หดน้ำปกเม่น
วัดสิ
สมว่าบ่ทันบ่ลุงบ่ทันลีหมดเลยไปแล้วไปเที่ยว ฮะ
เราไปเที่ยวไหน
อ้าวเราไปเที่ยวที่สั่งได้นี่นะ
ก็คือว่าไป
อ่ะ ลุงพามาลุงไปเที่ยวตรงใดนี่
โอ้ยอยากไป
บ่อยากไปเว้ย มันบ่แม่นน้องบัวลาวบ่
มันคือน้องโบราณบ่
ไปเที่ยวใช่อ่ะ
นี่
สาวบัวคำ
ไปเที่ยวครับ
เมืองบัวคำ
โอ้เป็นคนที่ไม่ชอบไปเที่ยวว่ะซาน
น่า
เพื่อนยังอยู่เพื่อนเนาะ
จะหาป้ามินี่
อ๋อไปหาอา
แม่น
ไปกันมามื้อนี้หรือค้างคืน
ข้างคืนแล้วว่าไปหอดเพื่อจะหอด
อ๋อค้างคืน
ใช่ไหมจ๊ะ
ข้างคืนก็มาลุงสักแหงเลยมาลุงสุดเดียว <laughs> มาบ่เจ้าว่าลุงสิไป
เพื่อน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  มาอย่าไปตากแดดนะ
อืม
เร็ว
ก็กล้วยกับปลา แล้วจะคลิปแล้วมันนี่นะ โอ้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 
เอียง
อย่าง
อย่าเอียง
บ่ได้เพิ่งได้บ่มันนี่นะ
นะ
บ่ได้เพิ่งได้บ่มัน
ว่าจะไปลงบ่ได้ไปไสไปลงไงมาดิน้ำเสลาไปเสลาจะไปไสซ้ำ
อืม <laughs> จักโมงเมื่อวานนี่นะ
ว่านนี่เขาเอามากับมือ
อืม
มาอยู่น้ำเพิ่นแต่เช้าเลย
อืม
เอามากับมือ
อืม จักโมงลงมาเมื่อวาน
จ้ะบ่ฮู้น่าสิเป็นสี่โมงหรือบ่ายโมงนี่แหละ
เออ
<laughs>
เมื่อลงเพลวานนี่
อ๋อ ยัง ยัง ไอ้ลุงเราไปมึงได้กี่กี้นี่ เราว่าเราบ่ไป
แม่น ไปพร้อมลุงเลยดิ
อ๋อ
สามคนกับลุงมีกับ
สามคน
แม่น
เอาสินไปใส่วะ
แม่นเราหลักขึ้นรถไปน้ำลุงบ่ฮะ
<laughs> อิหยัง
โอ้ผ้าปิดปากกับสีเดียวกันอีกได้สอง
สายขู่ <laughs> ส่งจอน
หลังจากใส่พุ่นแล้วล่ะ หดบาทนี่ เด้อพี่น้องมาหดน้ำกัน สั่นกองลวกขอโทษขออภัย ย่างหิวน้ำนำหดน้ำ เน้อพี่น้อง หดน้ำกัน อืม นี่ แสดงว่าบุพพ่อคุ้มหนึ่งแน่เนาะ ใส่พุ่น ลายพวกตุน เก็บออกนำ ลืมใส่คุ้มนี่ เสะเบิ่ง เขามายังบ่ มาเข้ามานำ มาเด้อพี่น้องมาลุ้นมาชมว่ามันสิเป็นหมากให้หรือบ่ ปลูกแล้วติดแล้วใส่ปุ่นใส่ปุ๋ยแล้ว จะเป็นหมากดกหรือบ่ ตอนนี้หดแล้วเลย ยังมันหด ตอนนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวรุ่งเด้อพี่น้อง ขอบคุณเรื่องหนาสบายดีนะพบกันใหม่